โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม PM Studio นะครับ ซึ่งภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อนะผมคลิปที่แล้ว ซึ่งภารกิจวันนี้นะครับ เราจะไปตามล่าเบลสกัน ใช่ครับโทนี่ไม่ผิด เราจะตามล่าเบลสโอ้เดี๋ยวโอ้นั่นอะไรอ่ะ คนนู้นอ่ะโอ้ ไม่น่าใช่ ไม่น่าเป็นมิตร กลายเป็นหมูย่างไปซะแก ครับก็นั่นแหละ แล้วก็จะมาล่าเบลสซึ่งนะ เดี๋ยวก็ นะครับ วันนี้ไม่มีผม เวลา2อีกแล้ว เพราะว่า ก็นั่นแหละขี้เกียจพลาด ก็นะครับ ซึ่งให้ผมดูนะครับ คลิปที่แล้วไม่มีคนดูเลย เป็นไปได้จังไหน มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน ใครยังไม่แหลกโอ้เชี่ย โอเคแกไม่ผมต้องฆ่าฉัน ส่วนแกเราเห็นดีกันแน่ อุ้ยพลาด ได้หนังฟรี เดี๋ยวนะ เมื่อตอนที่เราทำ บุตรเอนชานเรามาล่าพวกนี้ก็ได้นี่หว่า แต่เอาเถอะให้มันถึงวันนั้นก่อน นะ อ๋อใช่ต่อจากที่แล้ว อ๋ออะไรทำไม่เสร็จแต่ช่างเถอะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าก็นะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ตัดไปตอนช็อตมันๆช็อตนั้นกันเลย ตัดมาเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมเลย ไม่ได้เจอสิ่งที่ผมต้องการ เพราะสิ่งที่ผมเจอมันดันเป็น Wither Skeleton นะครับ แหม พูดถึงก็เจอเลยฮะ มา การต่อสู้คนนี้มีแค่เรา ก็พอแล้ว ซึ่งครับ ก็นะ เนื่องจากผมณตอนนี้ ใช่ ที่ผมปรับไปเมื่อตอนต้นเกมคือผมไม่สามารถติดไฟได้นะครับ ไม่ติด เรียกว่าตายไม่ได้จากไฟ มันก็เลย นั่นแหละ โกงเกิน ก็นะ นี่เป็น Minecraft อิสระ เมื่อตอนEP แรกผมไม่ได้บอกไว้ เดี๋ยวดูสิ เห็นไม่มีอะไร ตอนแรกมาที่นี่ก็จะรู้สมบัติ แต่ก็นะ มันก็ ผมก็ นั่นแหละ มันก็ไม่มีเวลา มีแบบ Minecraft 2 วันที่ถ่าย 3 วันเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ถ้า Minecraft 2 วันถ่าย 2 วันในโลกความเป็นจริงจะเป็นไง ก็นะ <laughs> รอซีซั่นหน้าครับ ไอซีรีส์นี้จบเมื่อไหร่ก็ซีซั่นหน้าเมื่อนั้นแหละ ว้าได้มาแล้ว โอเค อ้าวเฮ้ย เป็น drop ก็นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็นั่นแหละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัดภาพไปไม่สิไม่ใช่ตัดภาพดิ ไทม์แลป มา ผมตาย หมดแต่เสบียงแล้วก็จะหมดแล้วเหมือนกันเนี่ย ไหนดูสิ โอ้ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่เพื่อมันไม่น่าเบื่อเกินไปคนรู้ไหมครับว่ามดอะไรว่ายน้ำไม่ได้ ไม่ใช่มดอะไรครับไม่ใช่มดนั้นมดดำต่างหากมันดำได้อย่างเดียวว่ายไม่ได้ <laughs> ขัดจังเลย เกมจะขึ้นมาเอาอะไรนะ ก็ใช่เก็บของ โอ้กดธนูเราเนี่ยก็ ลืมไปเลยไม่มีเนี่ย สมุดอินทาลูติ้งกับซิลทัสซิลทัสเราเอาไปใส่กับอะไรดีอ่ะ จะมืดแล้ว ยังไงวะ เทีเอาธนูไว้ช่วงสุดท้ายเลยดีกว่า ไหนดูซิ ไม่เหลือละ ทุกคนเราใช้หินขนาดนี้ไปผานกับอะไรเนี่ย ใช่ครับผมไม่ขึ้นภาพหรอก
ไม่ได้ ไม่ได้ไปกินของ
ใช่เนื่องจากอุบัติเหตุทางการแม่เรียกกินข้าวนะครับผมก็ ก็ นั่นแหละเดี๋ยวขอแบบให้วันนี้วันนี้ มายคราฟมีแค่1วันพอนะ เรื่องหน้าเดี๋ยวผมลงวันเสาร์ต่ออีก วันนี้แค่นี้ครับบาย